โอเคครับ มาข้อ 30 กันนะครับทรงกระบอกต้านมวล 40 กิโลกรัมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร วางอยู่บนพื้นแล้วก็มีแรง F นะครับ ขนาด 500 นิวตันก็นำพยายามหมุนทรงกระบอกดังรูปนะครับ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างกำแพงและทรงกระบอกเป็น 0.2 ส่วนพื้นไม่มีความฝืดนะครับ จงหา h นะครับที่น้อยที่สุดครับที่ทำให้เริ่มหมุนได้อ่ะก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่จริงๆมันคล้ายๆว่ามันเรื่องล้มไหมก็ไม่เชิงเนาะนะครับแต่ว่าโอเคคล้ายๆกันก็คือว่าพยายามที่จะหมุน เพราะฉะนั้นพอมีความพยายามที่จะหมุนหรือว่ามีเรื่องของการล้มเกิดขึ้นใช่ไหมครับทวน concept อีกรอบหนึ่งนะครับการล้มเนี่ย นะครับก็คือ จริงๆเราก็มีหลายๆเคสรวมกัน ถ้าสมมติในกรณีที่ผลรวมของแรงนะครับโดยส่วนใหญ่นะพอเราพูดถึงการล้มเนี่ยสมมติถ้าเกิดเรามีวัตถุอันนึงแล้วเราก็ออกแรงให้มัน ทำให้มันล้มขึ้นมา เราจะเห็นว่านะครับผลรวมของแรงมันก็ไม่คงที่เนอะคือมันก็อาจจะ มีแรงจะบอกว่าผลรวมของแรงไม่คงที่ก็ไม่เชิง แต่ว่าถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับในข้อนั้นเนี่ยผลรวมของแรงไม่เป็นศูนย์อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่จะเน้นย้ำอย่างเดียวคือซิกมาโมเมนต์รอบจุด CM ต้องเป็นศูนย์โอเคไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราคุยกัน แต่ถ้าในกรณีที่เราบอกว่าเราพยายามจะหมุนนะครับเหมือนกับสุดคือถ้าสมมติเราบอกว่าออกแรงวัตถุกำลังจะถลายเนี่ยเราก็ยังคิดว่ามันเป็นเคสของสมดุลอยู่ใช่ไหมครับการหมุนมันคล้ายๆกัน ก็คือเราพยายามทำให้มันจะหมุนเนี่ยมันก็จะเหมือนกำลังจะทำให้หมุนละนะครับก็ยังเป็นสมดุลในวินาทีสุดท้ายอยู่ ซึ่งถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับถ้าเราพิจารณาแล้วผลรวมของแรงก็เป็นศูนย์ แล้วเราบอกว่ากำลังจะหมุนใช่ไหมซิกมาโมเมนต์เป็นศูนย์ถูกไหมครับถ้าเกิดเราพิจารณา2อันนี้เข้ามามันก็จะเข้า concept คล้ายๆเรื่องของอะไรครับสมดุลสมบูรณ์ ถูกปะเมื่อเป็นเรื่องสมดุลสมบูรณ์ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรพอเข้าเรื่องสู่สมดุลสมบูรณ์ก็แปลว่าเรา take moment ที่ไหนก็ได้ใช่ปะ take moment ที่ใดก็ได้ อันนี้คือ concept ของมัน นะครับซึ่งเวลาเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโอเคพูดง่ายๆว่าไอการล้มตรงนี้เนี่ย การ take moment รอบจุด CM เป็นศูนย์เนี่ยกรณีเดียวคือถ้าผลรวมของแรงไม่เป็นศูนย์ดังนั้นเนี่ยพี่กำลังจะบอกแบบนี้ครับคือพี่กำลังจะเล่าให้ฟังว่าเวลาเราเจอเรื่องของการล้มหรือ มันพยายามจะหมุนหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย จริงอยู่ครับถ้าเกิดเราเช็คได้จริงๆว่ามันเป็นสมดุลสมบูรณ์ ถ้าเราเช็คได้จริงๆว่าสมดุลสมบูรณ์โอเคอันนี้เราก็ ยอมรับว่าเราจะ take moment จุดไหนก็ได้เพราะมันคือสมดุลสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดน้องมีความไม่ชัวร์ขึ้นมาจริงๆว่าข้อนั้นเอ๊ะผลรวมของแรงมันจะเป็นศูนย์หรือเปล่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วมันเข้า concept เกี่ยวกับเรื่องของการล้มหรือว่าพยายามทำให้มันหมุนแบบนี้เนี่ย ถ้าจะเอา safe ไว้ก่อนเนี่ยเรา take moment รอบจุด CM เป็นศูนย์ไว้ก็จะ safe โอเคไหมครับซึ่งถ้าเกิดเราตรงนี้คือยังไงก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ซิกมาโมเมนต์รอบจุด CM เป็นศูนย์เนี่ยมันก็เป็น subset ของสมดุลสมบูรณ์อยู่เพราะว่าสมดุลสมบูรณ์เราบอกว่า take moment ตรงไหนก็ได้ take ที่จุด CM ก็ได้ take ที่อากาศก็ได้ take ที่กำแพงก็ได้ take ที่พื้นก็ได้ได้หมด ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ก็เลยพยายามจะสื่อสารครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องของการล้มนะครับหรือพยายามไปทำให้หมุนเนี่ยการ take moment รอบจุด CM มันก็เป็นอะไรที่ safe ดี โอเคไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดผลรวมของแรงไม่เป็นศูนย์ขึ้นมาเนี่ยยังไงมันก็ถูก แต่ถ้าเกิดสมมติเราไปเสี่ยงอย่างข้อนี้สมมุตินะครับ เราไปเสี่ยง take moment ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ตีต่างว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี้ยมันเป็นยังสมดุลสมบูรณ์อยู่ มันก็ได้ครับ อย่างในเคสนี้ก็ได้ครับไม่ผิดถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราไปเจอเคสพิเศษขึ้นมาที่ผลรวมของแรงไม่เป็นศูนย์ขึ้นมาล่ะถ้าเกิดเราไป take โดยใช้ concept สมดุลสมบูรณ์มันจะมีปัญหาขึ้นมาได้ ดังนั้นข้อนี้พี่ก็เลยพยายามจะ rely on นะครับ หรือว่ายังจะขอยึด concept นี้นะครับ rely on คือตัวนี้นะครับ rely on depends on นะครับ <laughs> ขึ้นอยู่กับนะครับ ขึ้นอยู่กับไอ้ concept ของคำว่าการล้มตรงนี้ไปก่อน เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะวิ่งไปที่การ take moment รอบจุด CM ไปศูนย์ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ งั้นเราไปดูกันว่ามีแรงอะไรบ้างนะครับ พูดมาตั้งเยอะอย่างเพื่อที่จะอธิบายแค่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มีแรงอะไรบ้างครับก็หนึ่งก็คือมี mg ใช่ไหมครับ ชี้ลงตรงนี้นะครับ n นะครับที่พื้นแน่นอนนะครับ เนื่องจากมันมี n ที่พื้นและ n ที่กำแพงนะเดี๋ยวมัน n เหมือนกัน ขออนุญาตห้อยตัวแปรให้แสดงความเห็นให้เห็นชัดๆนะครับ อย่างที่พื้นก็เป็น n floor แล้วกัน ขอให้เป็น f นะครับ ส่วน n กำแพงก็ขอให้เป็น nw ทีนี้ข้อนี้เขาบอกว่ามันมีความฝืดเนาะนะครับกำแพงมีความฝืดคำถามถามว่าแรงเสียดทานตรงนี้นะครับที่ทำชี้ขึ้นหรือชี้ลงครับ ทรงกระบอกนี้กำลังจะหมุนในทิศไหนครับ ถ้าออกแรง F แบบนี้และกำลังจะหมุนในทิศ ทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ แรงเสียดทานก็ต้องต้านการเคลื่อนที่ถูกไหมก็ควรจะต้องมี F ในทิศชี้ขึ้นแบบนี้ถูกไหมครับ โอเคนะ ทันไหมทันไหมเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับแรงเสียดทานควรจะชี้ขึ้นนะก็น่าจะครบแล้วนะครับโอเคแล้วก็มีแรง F นี้อันหนึ่งเพราะฉะนั้นผมลุยเลยนะครับก็คือจะทำการ take moment รอบจุด CM นะครับเป็น0นะครับเราก็จะพบว่าสิ่ง แรงที่จะไม่ต้องคิดโมเมนต์ก็มี mg นะครับมี NF ไม่ต้องคิด NW ไม่ต้องคิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ F ที่เราออกแรงอันนี้นะครับกับ FW นะครับคือแรงเสียดทานที่กำแพงนะครับซึ่งก็มีแค่ 2 ตัวแบบนี้ก็แน่นอนนะครับ F ตัวนี้ก็ทำให้เกิดโมเมนต์อะไรครับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาส่วนแรงเสียดทานนี้ก็ทำให้เกิดโมเมนต์อะไรครับตามเข็มนาฬิกาเนาะเพราะฉะนั้นก็จะง่ายเลยนะครับเหลือแค่อย่างละฝั่งเองนะครับโมเมนต์ตามกับโมเมนต์ทวน นะครับโมเมนต์ตามก็คือแรงเสียดทานตรงนี้นะครับที่กำแพง FW ห้อยอย่างนี้นะครับระยะห่างเท่าไหร่ครับก็เป็นระยะตรงนี้นะครับก็คือรัศมีนะครับของทรงกระบอกนั่นเองซึ่งเขาบอกให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา1เมตรเพราะฉะนั้นรัศมีก็คือ 0.5 นะครับ ตัวทวนเป็นไงครับตัวทวนก็แรงกระทำตรงนี้คูณกับ h ก็คือระยะที่ เลื่อนขึ้นมาด้วยความสูงจากจุด CM ตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะถามมันเองนะครับว่า h ตัวเนี้ยต้องมีค่าอย่างน้อยเท่าไหร่ทำให้มันเริ่มหมุนนะครับปัญหาก็ตามมาต่อครับว่าอ้าวแล้ว FW คืออะไรครับ <laughs> FW คืออะไรครับ FW ตามสูตรสมการ FW ก็ต้องเป็นเท่ากับอะไรครับ FW เท่ากับ mu n นั่นเองนะครับก็ต้องเป็น n ที่ w ถูกไหมฮะ ที่คำถามต่อมาเอาแล้ว NW คืออะไรครับ NW คืออะไรถ้าเราพิจารณาจากสมการตรงนี้แล้วเนี่ยครับมันก็จะย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า NW คือเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้อีกสมการหนึ่งช่วยคือเรื่องอะไรครับแน่นอนก็หนีไม่พ้นเรื่องของ sigma F เท่ากับ0ถูกไหมครับผลรวมของแรงเป็น0นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ถามว่ามันมีการเคลื่อนที่ไหมมันมีการถลายอะไรไหมมันก็ถูกอัดอยู่ที่กำแพงเนี่ย <laughs> ยังไงมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่ถูกไหมครับไม่ได้มีการถลายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ผลรวมของแรงนี้ก็เป็นศูนย์เนี่ยเห็นไหมครับผมก็เลยจะดอกจันตรงนี้เล็กๆน้อยๆว่าเห็นไหมฮะว่าจริงๆข้อนี้ท่านดูดีๆแล้วนะครับมันกำลังจะหมุนใช่ไหมครับแล้วผลรวมของแรงเป็นศูนย์ด้วยจริงๆข้อนี้ก็สมดุลสมบูรณ์ปกตินั่นแหละ ถูกไหมแต่ว่า เราอาจจะ take moment ที่จุด CM ก็จะ มันก็เป็น subset ของเรื่องการสมดุลสมบูรณ์ว่าเรา take moment ที่จุดไหนก็ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่อาจจะให้เป็นการบ้านไว้นะครับว่าขอให้น้องลองดูนะครับถ้าเรา take moment ที่จุดอื่นดู นะครับเช่น take ที่นะครับลอง take ที่ตรงกำแพงดูนะครับคำตอบมันจะยังได้เท่ากันกับ ที่เราคิดที่จุด CM ไหมหรือมา take moment ที่พื้นตรงนี้ดูนะครับแล้วเราลองมาแชร์กันนะครับในช่องคอมเมนต์ว่าได้คำตอบเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ sigma f เท่ากับ0นี้ปุ๊บนะครับชี้ซ้ายเท่ากับชี้ขวาหรือชี้ขึ้นเท่ากับชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวาเดียวนะครับชี้ซ้ายก็มีแรง F ชี้ขวาก็มีเดียวคือ NW นะครับหรือแรงปฏิกิริยาที่กำแพงนะครับซึ่งก็พอดีเป๊ะนะครับก็คือ ในแนวดิ่งพี่ไม่ต้องคิดแล้วกันเพราะมันไม่ได้มีตัวแปรไหนที่ต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้น NW ก็คือ F นั่นเองนะครับเมื่อแทนค่าเข้ามาก็พบว่าอะไรครับก็ตัดกัน2ฝั่งเนอะเห็นไหมฮะ นะครับ F ก็ตัดโป๊ะๆนะครับมิวโจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ครับโจทย์กำหนดให้ 0.2 นะครับเพราะฉะนั้นก็แทนค่าเข้ามาจะเป็น 0.2 คูณ 0.5 นะครับงั้น h เท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.1 เมตรนั่นเองนะครับหรือ 10 เซนติเมตรนะครับ โอเคไหมฮะซึ่งเดี๋ยวพี่อย่างที่บอกนะครับขอไม่แสดงให้ดูแล้วกันแต่ว่าถ้าน้องคนไหนอยากลอง double check ดูนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับในเคสนี้นะครับ มัน เท่ากันจริงๆไหมนะครับก็ลอง take moment ที่กำแพงหรือที่พื้นดูนะครับเพราะถ้าเกิดมันเท่ากันก็แปลว่าจริงๆข้อนี้ก็อยู่ภายใต้สมดุลสมบูรณ์พอดีที่พี่อยากจะพูดตรงนี้ขึ้นมาว่าต้องระมัดระวังคือพี่ขออนุญาตพูดเลยไปถึงข้อ10ข้อ31นิดนึงนะครับ ซึ่งข้อ31จริงๆแล้วพี่เฉลยไปแล้วนะครับ ข้อ31เนี่ยที่พี่กำลังจะพูดถึงนิดนึงนะครับต่อจากข้อ30ตรงนี้พอดีข้อ3ไปทำแล้วก็เลยจะเห็นนะครับว่ากรณีนี้อย่างเนี้ย ซิกมา F ไม่เท่ากับ0อย่างเนี้ยถ้าสมมติเรา take moment ที่จุดไหนก็ได้เนี่ยไม่ได้ครับ เพราะในเคสนี้ถ้าดูนะครับเป็นทรงกลมที่วางอยู่เฉยๆออกแรง F กระทำแบบนี้ยังไงยังไงผลรวมของแรงไม่เป็นศูนย์แน่นอนเพราะว่าแรงเสียดทานที่พื้นตรงนี้มันก็ไม่ได้ทำการให้หยุด ไม่ให้ทำให้เกิดการถลายอย่างนี้อยู่แล้วแล้วข้อนี้กำหนดไว้ชัดเจนด้วยนะครับว่าทำให้พอดีทำให้ไหมครับให้ทรงกลมนั้นมันเลื่อนถลายโดยไม่เกิดการหมุนครับ เลื่อนไถลนะครับเพราะฉะนั้นพอบอกกำหนดให้แรงที่กระทำนี้มันเกิดการไถลอันนี้แน่นอนครับว่าผลรวมของแรงไม่เป็นศูนย์แน่นอนเพราะวัตถุตัวนี้มันก็เคลื่อนที่ไปนะครับถ้าอยากจะรู้วิธีคิดอันนี้ยังไงอีกทีนึงนะครับลองดูในคลิปต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่าพี่เรียงข้อไว้เนี่ยข้อ31ก็จะเป็นข้อต่อจาก30อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูกันต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อ30นะครับก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ก็น่าสนใจดีนะครับแล้วก็มีการบ้านให้ลองทำดูนะครับ